วันนี้ วันนี้หลวงตาหลวงตาเป็ดจะพาคนน้อย คนน้อยไปบิณฑบาตนะ จะพาหลวงพี่เปาห่าวเปาห่าวไปบิณฑบาตนะ จะพาคนน้อยไปบิณฑบาตนะบิณฑบาตกัน คนน้อย ให้ตาเดินเร็วๆใช่ไหม
หนา
<laughs> คนน้อย วันนี้คนน้อยอยากมาบิณฑบาตด้วย <laughs> หนูจะนั่งแล้วเหรอ นั่งไหม
มีคนอยู่
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง